เอาแล้ว
สวัสดีครับ
ครับ
MultiCamp2010
ครับ
ช่วงแนะนำแนะนำปากกา Tactical
เฮ้ยถามกันมา
ถามกันมาพี่มีขายไหม
เราก็ต่อไป นั่น
ไม่มีจนวันนี้มีแล้ว
เออ
อ้าวทำไมเอามาขายล่ะพี่
ก็คงไม่มีอะไรจะขายเลย
มีอะไรจะขายก็มีจะแดกแล้วไง
<laughs>
เขาขายกันมานานแล้วแหละ
จ้า
แนะนำให้รู้ก่อนปากกา Tactical คืออะไร
อ่ะ นั่น
โอ้พี่มัน ไม่มีมันคือปากกา คุณเคยใช้ปากกาเปลี่ยนไส้ไหม
จ้า จ้า
อารมณ์ปากกาเปลี่ยนไส้อ่ะ ปักกงปักเก้อะไรเนี่ย
เนี่ยยายสำอางก็ใช้นะปากกาเทคนิค
ไส้ก็ซื้อที่นี่ก็ได้เอาเตรียมไว้แล้วไอ้เขาถามว่าไส้ซื้อที่ไหนก็ที่นี่ก็มี
นั่นนั่น
มันคือไส้ปากกา
ไส้ซื้อที่ตลาด ไส้หมู
หาได้ ไอ้ไส้เอาไส้ก่อนหาซื้อได้ตามร้านเฮียลงเฮียเหล็กที่ขายอ่ะมันก็ซื้อมา
เออ
อย่างนี้เขียนไปถูกไหมไม่ใช่ปากกาอย่างนี้ที่ใช้แล้วทิ้ง
อ่ะ นั่น
ปากกามันเท่หน่อยทีนี้ไอ้ปากกา Tactical มันเท่ยังไงมันก็เหมือนงานกงงานกลึงที่มี texture ให้มันดูแบบ นะ
ดูอลังอ่ะ
ยุทธวิธีหน่อย มันคือปากกา
แล้วก็ด้ามมันก็แข็งหน่อย
โอ้ยไอ้ปากกา Tactical นี่นะมันใช้ทุบอะไร กูก็ทุบได้
เออ
ไปดูลิดดิกปะล่ะ
นั่นไง
ไปฆ่าคนด้วยถ้วยชา
โอ้โห
มันก็ตายเหมือนกันนะ
นั่นไง
เข้าใจไหม
นั่น
เอาเป็นปากกาเท่ๆแล้วกันอันนึงเปลี่ยนไส้ได้
อ่า เออ
ทีนี้มันเติมอะไรมาหน่อยตรงตูดมันมีคาบ่ายหน่อย
ครับผม
ไอ้คาบ่ายก็เอาไว้ทุบกระจกนิดนึงเอาไว้ช่วยคนคือพยายามจะเอาสารพัดประโยชน์ใส่เข้าไป
ครับ ครับ
ถ้ามันเอามีดใส่ได้มันคงใส่ไปแล้วอะ
นั่นไง
ใช่ไหมทีนี้มันก็มีหลายยี่ห้อ
ครับ
ตอนนี้เอา UZI มาขายก่อน
จ้า
แต่หลังจากนี้จะเป็น
อูซี่มันปืนพี่
บริษัททำปืน
ไง
มันเป็น souvenir ไง
มันเป็นปืนพี่อูซี่เนี่ย
ไอ UZI ก็มีมีดนะมีนาฬิกาด้วยคือแม่งเละเทะไปแล้ว
เออ เออ
จากคล้ายๆ Smith and Wesson มีนาฬิกาก็มีมีดก็มี
เออ ครับ
ปากกามันก็มี
ครับ
หลังจากนี้ผมก็จะเอา Benchmade มาขาย
นั่น
เพราะ Benchmade อลังการ
อืม อืม
เอ้ยราคาอลังกว่านี้นะ Benchmade
เออไอ้นี่ดูสนนราคาก่อน
ไม่ใช่1,450 1,450
1,450
เอาไปใช้แล้วเท่เวลาเซ็นงานน่ะ
โอ้ย เซ็นอะไรเซ็นใบลาออก
เซ็นใบลาออกแบบเงียบเลยนะมึง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ใบลาออกคนอื่นด้วยนะใบลาออกกูเองเนี่ย
ใบลาออกเอง อ่ะนี่ Tactical Pen
เออ
ไม่ได้วิเศษวิโสอะไรไม่ได้อะไรมันแค่ปากกาเท่ๆ
นั่น
แต่ถ้าอยากเท่กว่านี้ก็ลองดูยี่ห้อ
นี่นี่
จริงไหมคุณใส่สูทไปงี้ไม่เหมาะมั้ง
จ้า เน่
ถ้านุ่งยีนนุ่งอะไรมันจะโอกว่าใส่สูทก็ไปใช้พวกอะไร
เอ อ
Parker
บาเลนเซอร์
Lancer Lancer
<laughs>
ก็แล้วแต่มึงคุณแล้วกัน
เออ
ตามนั้นนะ สวัสดีครับปากกา Tactical
เดี๋ยวพอถามปั๊บพอถ่ายปั๊บพี่ครับไส้เท่าไหร่ซื้อแต่ไส้อีก
ไส้แตกเลย